สวัสดี ผมชื่อปณธรเอี่ยมแล้ว
เฮ้ยกูกดหยุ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 ด
สวัสดีครับ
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 ตอนนี้เราอยู่กับโพธิสารพิทยากรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับ พี เอ็กซ์ อี ดับเบิลยู Channel ครับ วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องหัวข้อโปรเจกต์โพธิสาร วันนี้เราจะพาทัวร์โรงเรียนครับ และก็จะแนะนำแผนกต่างๆ ถ้าสนใจไปดูในคลิปได้เลยครับพี่น้อง ใช่ยัง
หายแล้ว
แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
เออเล่นมายากลต่ออีกรอบหนึ่งสามสองหนึ่งอ่ะ
อ่า
หน้ากากหายไปแล้ว
มีเสน่ห์ของพิธีกรมากขึ้นนะครับ
อ๋อต้องขอบคุณคนตัด เราจะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนโพธิสารพิทยากร แล้ววันนี้เราจะมาทำการรีวิวโรงเรียนในบริเวณส่วนต่างๆ และแผนกใหม่ต่างๆ ครับถามว่าโรงเรียนเรามีอะไรดีอะไรเด็ดเดี๋ยววันนี้มีคำตอบมาให้หมดครับ ตอนนี้เราจะให้ดูก่อนนี่คือส่วนที่คุณจะเห็นเวลาเดินเข้ามาในโรงเรียนทันทีนะครับ เริ่มจากบริเวณส่วนของสนามบาส
ครับผม สนามบาสครับ
นี่ครับ มันก็จะแบ่งครึ่งอยู่นี้ โดยจะมีบางช่วงที่แบบเราจะผลัดกันเล่นวอลเลย์บอลแล้วก็จะแย่งพื้นที่กันเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรครับ
อ่า
ตอนนี้ตึกใหม่เราก็มีการสร้างพื้นที่เพิ่มฮะ และยังมีชั้นห้าอีก ยังมีแป้นบาสแบบเป็นสนามใหญ่เลย เออ
อืมครับผม
เป็นสองฝั่ง โอ้โหน่าสวยน่าสวยครับ ถ้าเกิดเปิดอยู่เดี๋ยวจะพาขึ้นไปแนะนำแล้วก็ก็จะมีสนามฟุตบอลอีกครึ่งหนึ่ง
อืม นั่นแหละครับผม
ถามว่าโรงเรียนเรามีแป้นบาสทำไมเยอะจัง สมัยก่อนก็มีคนเล่นเยอะแหละแต่เดี๋ยวนี้
สมัยนี้ครับ
โควิดมันมาเขาก็เลยไม่ให้เราเล่นสักเท่าไหร่
อ๋อ
อืม นะ
อะไรวะน่ะ
อุ้ย
อันนี้คือเพื่อนร่วมรุ่นของเรานะครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ผู้ที่ประสบ
โอ้
อยากโดน
ผู้ที่
ไม่อะไรอยากโดน
ขอขอคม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 สักคำหนึ่งครับคมโนคมคม
สันเจ็ดที่ว่าโดนกูไปพังมาแล้วนะมึงขึ้นไปดูได้
เฮ้ย ทำอะไรวะมึงทำอะไรวะ
มึงไปพังอะไรโรงเรียนมา เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ จี ไว้ข้างล่างแล้วกัน ถ้าใครสนใจตบปวดนะครับ อืมได้ดีได้ดีกันทุกคน
ครับผม
ครับทุกเช้าอาจจะมีคนมาสายบ้าง หรือจะมาทันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็มาทันแหละครับ มาสายก็น้อย ว่าโรงเรียนเราก็มีระบบคัดแยกคัดกรองคนมาสายนะ ถ้าเกิดมาสายก็ทำโทษนิดนึง แต่ว่าถ้าทำผิดมากๆก็โดนจัดเก็บเป็นรายชื่อไป
หาคะแนนความประพฤตินะครับผม
ความประพฤติ ใช่ครับ เสร็จแล้วตอนเช้าเนี่ยกี่โมงนะ
ช่วงเวลาในเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็คือจะมีเพลงมาโรงเรียนให้ทุกคนนะครับ มาเข้าแถวในบริเวณตรงนี้นะครับผมนี่
อ่าขึ้นเพลงขึ้นเพลงนิดนึงขึ้นเพลง ครับประมาณนั้นประมาณนั้นถามว่าตรงชั้นหนึ่งรอบๆเนี่ยตรงนี้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยถ้าเกิดมองไปทางซ้ายตรงทางเข้าเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ insert ก่อนก็จะเป็นหลวงปู่นวลพอเดินเข้าตรงไปหน่อยปุ๊บตรงนู้นปุ๊บก็จะเป็นโรงอาหารแต่ว่าตอนนี้จะมีโต๊ะเยอะนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังมีการจัดสอบนะตอนนี้ก็ยกโต๊ะขึ้นมานิดนึงปกติร้านอาหารนี่เปิดทุกร้านครับ
คือร้านอาหารในที่นี่นะครับก็จะมี สิบห้า ร้านด้วยกันครับจะแบ่งด้วยเป็นพวกกับข้าวหรือพวกก๋วยเตี๋ยวรวมกันทั้งหมดเลยนะครับช่วงเช้าสามารถที่จะกินข้าวที่โรงเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีพวกขนมเบเกอรี่อะไรพวกนี้แฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชที่โรงเรียนเรามีหมดนะครับ
ครับแล้วเรื่องขนมนี่เดี๋ยวค่อยพูดอีกทีครับเพราะว่าเดี๋ยวมีเซเว่นที่โรงเรียนเดินออกไป
เป็นเซเว่นที่ผสมผสานกับสหกรณ์ด้วยนะครับสามารถซื้อเครื่องเขียนหรืออะไรที่เซเว่นนี้ได้เลยนะครับใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับมีทุกอย่างที่คุณอยากได้ถ้าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเชื่อมกันหมดเลยเพราะว่าโรงเรียนเราเปิดปุ๊บตรงนี้ก็เชื่อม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 ไม่ว่าจะเดินไปไงปุ๊บเส้นทางมันก็จะเชื่อมกันหมด
อืม
โดยตรงสนามกีฬาเนี่ยตรงเนี้ยปุ๊บเล่นแล้วแบบบอลจะไม่เข้าไปโดนพวกอาคารตึกอะไรมาก
เพราะว่ามันจะมีตาข่ายในการรองรับความปลอดภัยแล้วนะครับผม
อ่า ใช่ครับแต่ว่าชั้นสองนี่ก็อาจจะมีกระเด็นขึ้นไปบ้างเพราะว่านักกีฬาแรงโรงเรียนเราแรงเยอะ
ก็กีฬาสีนะครับที่โรงเรียนเราก็จะมีอยู่ห้าสีด้วยกันมีสีเขียวนะครับแล้วก็สีฟ้าสีม่วงสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับจะใส่เสื้อกีฬาสีทุกวันพุธนะครับผม
ธนาคารโรงเรียนของเราซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรอัปเกรดมากก็เป็นที่รับฝากเงินของน้องๆพี่ๆทั้งหลายที่มาร่ำเรียนที่บริษัทได้ร้านสวัสดิการหรือว่าเซเว่นเทียมที่โรงเรียนของเราอันนี้ภาคภูมิใจมากครับโรงเรียนเราก็จะติดทั้งลำโพงอะไรรอบๆทั้งหมดเลยครับได้ยินชาร์จติดทั้งไฟสปอตไลท์เวลามีงานอะไรก็สุดยอดใช้ได้จัดกิจกรรมจัดบูธแคมป์จัดอะไรก็เต็มไปหมดครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าสุดยอดเดี๋ยวจะพาไปดูชั้นอื่นๆต่อไปกัน
ครับเดี๋ยวเราจะไปทางด้านของตึกหนึ่งกันก่อน
เอออยากไปวับ
นะครับผม ไปทางด้านของตึกหนึ่งกันก่อนแล้วก็จะรีวิวไปทีละชั้นเลยครับว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ครับโดยโรงเรียนเราเนี่ยจะมีสี่ตึกและด้านหลังก็จะมีตึกห้าอ๋อแล้วก็มีตึกนึงกำลังสร้างอยู่ครับสำหรับน้องๆที่อาจจะมาเรียนในอนาคตจะได้เรียนตึกหกในไม่ช้าซึ่งเราก็ไม่ได้สัมผัสตึกหกแล้ว
ครับผม ใช่เพราะว่าเราเป็นปีสุดท้ายนะครับเราเรียนมาที่นี่หกปีด้วยกันเรียนตั้งแต่ตอนมต้นเลยนะครับผม
เพราะ ครับ ใช่ครับ ครับงั้นไปเราจะพาไปดูตึกหนึ่งกันก่อน let's go ชวบ
อ่า
เอาล่ะตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ชั้นสองของ
อาคารหนึ่ง
ตึก หนึ่งอาคารหนึ่งอ่าใช่ครับก็ถามว่าตอนนี้โรงเรียนเรามีอะไรเปิดใหม่บ้าง รู้ไหม
เออผมรู้แค่
อ่าโอเคเดี๋ยวกูบอกเองดีกว่ามามาก็คือห้องตรงนี้เนี่ยโรงเรียนเราได้ทำใหม่หมดเลยเพราะว่าโรงเรียนเรานี่เปิดแผนกใหม่ตรงนี้จะเป็นโซนของพวกเอ่อวิทย์เทคโนวิทย์คอมหรือว่าเกี่ยวกับหุ่นยนต์ทั้งหลายอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมนี่
ครับดูชื่อข้างหน้าได้โจโจ
แต่ห้องนี้จะเป็นห้องของ photographer นะครับนี่ตามชื่อเลยตามโลโก้เลยจะเป็นห้องของตากล้องแล้วก็รวมของห้องหุ่นยนต์ด้วยครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งเรามองไม่เห็นเราก็ไปกันต่อเลยดีกว่า
ใช่ครับและก็โดยห้องนี้จะมีห้องของนิเทศมนุษย์ด้วยใช่ไหมใช่
ใช่ จะเป็นห้องของการถ่ายทำนะครับซึ่ง
ใช่ครับ
เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่าห้องมันปิดอยู่
เคลมทำแบบ ซี จี แบบทะลุเข้าไปได้ปะ
อย่าหาทำ
โอเคอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวโดนเขาว่า
<laughs> อย่าหาทำ มาเราจะขึ้นชั้นถัดไปถูกไหม
ใช่
อะไรวะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามของตึกหนึ่งนะครับผม
เฟรมทำไมเฟรมไม่ขยับเลยอ่ะ
เล่นมุกอะไรครับเนี่ยไม่เล่นกันนะครับ
อ๋ออ๋อหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อันนี้คือห้องน้ำนะครับผม ซึ่งห้องน้ำของผู้ชายก็จะมีชั้นของเลขคี่นะครับ ก็คือชั้นหนึ่งชั้นสามชั้นห้าแล้วก็ชั้นเจ็ดนะครับ ซึ่งชั้นเจ็ดตึกหนึ่งมันไม่มีห้องน้ำนะครับผม ส่วนผู้หญิงนี่ก็จะเป็นของเลขคู่นะครับ ก็คือชั้นสองชั้นสี่และชั้นหกนะครับ อ่าเราจะเดินมาถึงโซนนี้ครับ คือโซนของ วิทย์คอมนะครับ โซนของคอมพิวเตอร์ นี่เราเดินมาตรงนี้จะเป็น
อ่าแนะนำแนะนำว้าว
ห้องของคอมพิวเตอร์นะครับผมนี่ จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งถามว่าเราเคยเข้าไปไหมก็ไม่นะครับ เราไม่เคยเข้าไปเลย
รุ่นน้อง อี พี ก็จะมาเรียนกันเนาะ
ใช่จะเป็นพวก อี พี นะครับ นักเรียนภาคปกติจะเรียนอีกอาคารหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
นี่ห้องคอมพิวเตอร์ของอี
นี
พี
่
สองนะครับผม อี พี สอง เหมือน episode สองเลยว่ะ
ใช่ episode สอง
อีพีย่อมาจากอะไรครับเนี่ย
Intensive English Program เอ้ย English Program อย่างเดียวครับโทษที
เอาว่า เอาว่า
เฮ้ยนี่ขนาดถ่ายนี่กูทำหัวมึงขาดไปหลายรอบแล้วนะ
ถ้าหัวคงหายนะครับ ก็คือต้องโทษเจ้ากีครับผม ไปเราก็จะตะลุยไปที่ชั้นสี่แล้วก็ชั้นห้าต่อไปนะครับผมไป อันนี้จะเป็นของตึกหนึ่งชั้นห้าแล้วนะครับ คือชั้นสี่ของเรานี่จะเป็นชั้นของห้องจำพวกของ อี พี นะครับ
ครับ
เราจะมาต่อที่ชั้นห้ากันเลยดีกว่าดีกว่านะครับผม
<laughs> ครับ
อันนี้คือห้องของกฎหมายนะครับ
อ่า
จะเป็นแผนกการเรียนของนิติศาสตร์นะครับ นี่จะเป็นการจำลองของการเรียนนิติศาสตร์นะครับ ซึ่งมันจะคล้ายคลึงกับชีวิตจริงมาก นี่ผมชอบโต๊ะมากแต่ว่าเขาเคลียร์ไปหมดแล้วอะ
แอบส่องแอบส่อง
ตอนแรกคุณจะเห็นได้ว่ามีโต๊ะประมาณตรงกลางแล้วก็โต๊ะเล็กๆนะครับ
โพเดียมโพเดียม อ่ะไปไป
ก็ถ้าเดินลงมาเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่เดินไปสุดนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ซึ่งประมาณมือตรงนี้ของผมเนี่ยจะเป็นห้องพักครูของหมวดสังคมศึกษาแล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับผม ไปเราต่อไปที่ชั้นหกเลยครับ ปุ้ง
โอเค
อ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่โซนของชั้นห้าเอ๊ะ
ชั้นหก
ชั้นหกครับของตึกหนึ่งโอ้ยร้อน เดินมาอย่างยาวไกล ก็ถามว่าชั้นหกของตึกหนึ่งมีอะไร ก็จะมีของภาษาญี่ปุ่นกับฝรั่งเศส
ผม ครับผม อ่าฝรั่งเศสจะอยู่ในโซนนะครับ
จึ๊บประมาณนั้นอ๋อมีอาจารย์ด้วย
มาถ่ายอะไรวะเนี่ย
ครับ ถ่ายแนะนำโรงเรียนนะ ถ่ายนี่อาจารย์สวยของเรา
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายกู
อาจารย์
แนะนำโรงเรียนอะไรจะจบแล้วเนี่ยนะ
ครับ ใช่ฮะ โอเค เมื่อกี้อาจจะมีอาจารย์โปรดมาสักท่านหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์อังกฤษออกมาจากห้องพอดี เอาเป็นว่าเราก็จะพูดถึงภาษาญี่ปุ่นโรงเรียนเราเนี่ยจะมีภาษาเปิดอยู่แล้วเป็นภาษาญี่ปุ่น
ได้ครับ ครับ
จีน ฝรั่งเศส อยู่นู่น
ใช่ครับ
ฝรั่งเศส ถามว่าห้องจีนนี่เก็บเป็นไฮไลท์ดีกว่าเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันอยู่คนละอาคารด้วยแหละครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็นอกจากจะอยู่คนละอาคารแล้วก็ยังเป็นห้องที่พวกเราเรียนด้วย
นี่ห้องของ Foreign นะครับผมก็คือจะเป็นห้องพักครูของครูต่างชาติ
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มไหมครับ
มีครับสำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนสายภาษานะครับ แนะนำเลยครับ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส จีน
ใช่ครับ เพราะว่ามันมีอยู่สามภาษานี้นะครับผม
กูด ใช่ครับ แล้วเราก็จะมีครูจากเป็นเจ้าของภาษาแล้วกันมาสอนฮะ
ใช่
ใช่ รวมถึงน้องที่จะเรียนโปรแกรมใหม่ International Program ก็คืออันนั้นก็จะมีครูสอนภาษาแบบมาเป็นเจ้าของภาษาเลย แต่เวลาไปสั่งกับข้าวอ่ะก็เป็นภาษาไทยเหมือนเดิมนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตึกสองต่อว่ามีอะไร Let's go อ่ะครับตอนนี้ก็เราอยู่ที่ตึกสองครับซึ่งก็จะมีด้านซ้ายเป็นบันไดด้วยนะก็ลงไปก็เป็นว่าคือตอนนี้ตึกสองอ่ะความจริงสมัยก่อนก็เป็นห้องคอมมาก่อนนี่แหละแต่ว่าตอนนี้เขากำลังทำอยู่เพราะว่าโรงเรียนเรากำลังปรับปรุงหลายๆอย่างซึ่งถามว่าตรงตึกสองตอนนี้มีอะไรมันยังยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าย้ายของไปอย่างเช่นห้องคอมเก่าเนี้ยก็ย้ายไปอยู่ตึกสี่ตรงนู้นจะเป็นห้องพยาบาลก็ยังต้องย้ายไปที่ตึกห้าตรงนี้จะเป็นห้องที่เวลาแข่งเกม
ใช่ครับ
อาร์ โอ วี ก็จะมีน้องๆมาเล่นกันก็ถือว่าตรงนี้จะจบแค่นี้ไม่มีอะไรมาก
โอเคเราจะไปที่ตึกสามกันเลยครับไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกสามอ่ะถามว่าตึกสามมีอะไรตรงนี้จะเป็นตึกของห้องเรียนแล้วก็ด้านขวาตรงแถบชั้นสองของตึกสามเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นห้องการงานครับเป็นห้องรวมการงานห้องวิชาชีพนี่ก็จะเป็นห้องพักครูของวิชาการงานวิชาชีพทั้งหลายและห้องที่เด็ดที่สุดสำหรับตรงนี้เลยก็จะเป็นห้องสมุดซึ่งห้องน้ำเรียนเรานี่ก็ น่าใช้ว่าห้องน้ำเรียนเรานี่ทำใหม่แล้วนะครับโดยเฉพาะชั้นหนึ่งนี่แบบโอ้โหกำลังดีเลยแต่นี้เราคงไม่เข้าแล้วครับเพราะว่าข้างใช่ครับ
ครับผม ว่ามันเข้าไม่ได้นะครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โรงเรียนได้ปิดพักเรียนไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ถามว่าเรามาโรงเรียนทำไมนะครับก็คือเรามาสอบโอเน็ตวันสุดท้ายแล้วครับผมใช่
ใช่ครับ เฮ้ยตรงนี้คุ้นๆว่ะ
ตอนนี้เราว้ามาที่ตึกสี่เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับตรงนี้จะว้ามาที่ตึกสี่พร้อมกับไฟที่ติดเองได้
ส่วนของด้านขวามือนะครับเป็นห้องของกาญจนาภิเษกนะครับจะเป็นห้องประชุมหรือว่าห้องทำกิจกรรม
เป็นห้องประชุมรวมห้องใหญ่ๆเลยครับแบบเวลามีงานทางการสำคัญสำคัญอะไรหรือไม่แต่กระทั่งงานแบบงานแข่งพวกตอบคำถามอะไรประมาณนี้ก็อาจจะจัดที่ห้องนี้ด้วยครับ
อืม
และนี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแบบพวกโหรางวัลโรงเรียนเราก็ได้รางวัลเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่
นะครับก็ยังมีถ้วยรางวัลอีกมากมายอันนี้ก็ยังเป็นถ้วยรางวัลส่วนหนึ่งครับยังไม่ได้รวมกับถ้วยรางวัลของพวกวงโยหรือว่าการแข่งกีฬาอะไรอีกมากมายนะครับแต่ว่าตรงนี้เราเคยแนะนำไปแล้วในคลิปก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไว้บน
ไอ้ด้านขวา
อ่ะขวามือนั่นแหละการวาร์ปไปห้องต่อไปจะวาร์ปยังไงดีอะ
นั่นสิคิดมา
ไปกันปุ่ม
อ่า
โอเคครับกลับมากันต่อครับอีกชั้นหนึ่งตอนนี้คือถ้าจะพูดรวมๆนะครับตึกสี่หรือว่าตึกที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับตรงนี้จะเป็นทั้งห้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะครับของน้องๆที่เรียนสายวิทย์คณิตวิทย์อะไรก็ไม่รู้หรือว่าจะลงอะไรมั่วตัวเต็มไปหมดตรงนี้ก็ก็มีการทำห้องใหม่เหมือนในคลิปที่เราเคยบอกไปแล้วนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้งเอาตรงนี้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 โอ้โหข้างล่างด้วยโอ้โหเต็มไปหมดข้างบนก็จะยังมีเป็นห้องเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเป็นห้องคอมซึ่งย้ายมาจากตึกที่เราพูดถึงก็คือตึกสองย้ายมาตรงนี้แทนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับไป
เออ
นะครับบันไดก็ยังมีขั้นแต่ฉันก็ยังมีเธอนะครับอ๋อไม่ใช่
อย่าคิดสดครับ
<laughs> ปลดไปเอาไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะก็คือตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นโซนสีแบบฟ้าๆเย็นๆไปนี่ก็จะยังเป็นห้องเรียนวิทย์ฟิสิกส์อะไรทั่วไปปุ๊บอ่ะโซนที่ย้ายมาครับนี่
เป็นโซนของ
ห้องคอมฝั่งนี้โอ้โหดำปิดเลย
คอมพิวเตอร์ส่วนของห้องเรียนจะเป็นคล้ายคลึงอย่างนี้นะครับผมนี่
นี่จะเป็นห้องคอมสองห้องคอมสามนั่นห้องคอมหนึ่งอยู่นู่น
แล้วก็ในส่วนของห้องนี้นะครับนี่ในส่วนของห้องนี้นะครับเป็นห้องของ
เป็น center ครับ ห้องพักครู
ห้องพักครูของคอมพิวเตอร์นะครับของการงานอาชีพนะครับสามารถมาติดต่อกับครูได้ทางห้องนี้เลยนะครับผม นี่ทำอะไรครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นห้องไปเรื่อยๆนะจนถึงห้องนี้ก็ยังเป็นห้องวิทย์เก่าอยู่อีกห้องหนึ่งครับซึ่งก็ยังมีไม่รู้ว่ามีการใช้งานหรือเปล่านะครับ
มืดมากตอนนี้
ใช่
ถ้ามีคนถามว่าตึกสามที่ชั้นสามและชั้นสี่มันมีอะไรบ้างเป็นจำพวกแบบห้องแบบนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นห้องพักเรียนปกติกับห้อง ไอ อี พี ของมอต้นนะครับซึ่งมอต้นเนี่ยเราจะเรียนที่อาคารสามก็คือฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็คืออาคารหนึ่ง
จะเป็นของมอเติ้ลแบบมอต้น
มอต้นครับผม
เออมอต้น
ช่วงมหนึ่งของมสามก็คือจะเรียนที่นี่นะครับ
อืม ใช่ครับแล้วก็มสี่มห้ามหกก็จะเรียนอยู่ตึกห้าเราจะพาไปดูชั้นที่เราน่าจะภาคภูมิใจอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันเป็นชั้นเราเรียกกันว่าโรงยิมแล้วกันนะอยู่ข้างบนนี้เอง
ใช่ ใช่ ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของพื้นที่โรงยิมนะครับที่สามารถที่จะเล่นฟุตซอลเล่นบาสเกตบอลแล้วก็เล่นแบดมินตันได้เลยครับซึ่งถ้าใครอยากดูเมื่อก่อนว่าในโรงยิมนี้เป็นยังไงนะครับสามารถกดดูที่ตัว ไอ จากด้านขวามือของคลิปได้เลยครับ
ตรงนี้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 โอเค
ใช่อ่ากดได้เลยสามารถที่จะไปดูเมื่อก่อนได้เลยนะครับว่าโรงยิมเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสภาพแบบไหนและในสภาพปัจจุบันเนี่ยมีการบูรณะที่แบบว่า
ได้ครับ ว้า
สวยงามมาก
วยังไงก็เป็นโรงยิมที่เราภาคภูมิใจมันน่าจะสมัยเมื่อก่อนแล้วครับแต่นี่ก็มีการทั้งทาสีใหม่เอ่ยทำพื้นใหม่เอ่ยดูสิเฮ้ยเฮ้ยเฟรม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 มีลูกบาสมีลูกบาสลูกบาสนั่นน่ะนั่นน่ะไปชูได้ดูหน่อยดิไปหยิบมาไปหยิบมาไปหยิบมาปันนี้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 เฟรมเฟรมเอาโชว์โชว์โชว์
อยากบอกว่าผมเป็นนักบาสมือฉมังมากเลยนะครับผมจะเล่นสามแต้มให้ดูซึ่งสามแต้มเนี่ยปกติว่ามันจะมี
ครับ
point ประมาณสักตรงนี้ใช่ไหมครับคุณกีครับ
ใช่ครับจะอยู่ประมาณเส้นเส้นอ่าเส้นเขียวก็ได้ดูนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า
อ่าซึ่งในส่วนนี้เขาย้ายแป้นบาสมาอยู่ตรงนี้นะครับเนื่องจากเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูนะครับดูนะครับชูชูที่ลงก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ ไอ้แฟม ไอ้บ้าเอ้ย กูเล่นมั่งดีกว่า ชูดมือเดียว นักเรียนหลายๆคนอยากจะรู้ว่าโรงเรียนเรานั้นมีสังกะสีแล้วก็มีแผ่นรองความร้อนฉนวนกันความร้อนมากมายเพื่อให้สนามข้างล่างนะครับไม่ร้อนนะครับนักเรียนก็จะได้เล่นกีฬาแต่พวกเรากลับเหนื่อยซะงั้น
ตรงนี้จะเป็นส่วนของแผนกของพุทธศาสตร์ครับผมหรืออ่านภาษาอังกฤษว่าอะไรครับคุณกีครับ
Humanity ครับ
โอ้ community ครับ
ครับครับ
นี่จะเป็นส่วนของพุทธศาสตร์นะครับซึ่งเรายังไม่เคยเรียนนะห้องนี้เลยนะครับเพราะว่าเราเรียนสายศิลป์ภาษาจีนนะครับผม
โอ้หน้าดำหน้าดำปิดเลยครับ
เราก็เลย ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันย้อนแสงนะครับต้องกราบขออภัยในการที่ตากล้องเราหาแสงไม่ครบด้วยนะครับผมคือต้องบอกเลยครับว่าตึกสามเนี่ยมันจะมีหกชั้นด้วยกันซึ่งชั้นสี่เนี่ยจะเป็นห้องของการงานอาชีพนะครับซึ่งเป็นห้องที่สวยงามมากแต่เราตอนนี้เวลามีแบบจำกัดนะครับเราก็เลยแบบว่าต้องรีบไปอาคารห้ากันแล้วครับ
คือมันก็ไม่ใช่อะไรครับมันก็มันคือมันเป็นชั้นเรียนห้องเรียนของแบบทั่วไปครับก็จะมีห้องน้ำอยู่ทุกชั้นเลยครับว้าอุ้ยหน้าดำอยู่แล้ว
ครับผม
เป็นไรเฟรม
เป็นมนุษย์ เราอยู่ที่ตึกห้าชั้นสองนะครับผมซึ่งในส่วนของฝั่งขวาของท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นห้องของห้องเกียรติยศ
อ่า ห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เป็นห้องน้ำของผู้ชายนะครับ จะเป็นห้องเกียรติยศของโรงเรียนโพธิศาสตร์นะครับซึ่งห้องนี้ไม่ได้รับการให้นักเรียนเข้าไปได้นะครับจะเป็นบุคลากรคุณครูเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้นะครับผม
ครับแล้วก็จะมีพระด้วยปะ
มาฉันอาหารรับประทานอาหารที่นี่นะครับผม
ฉันนี่คือภาษาอังกฤษไอ
ตัวเราเอง เป็นห้องการเงินครับที่เราสามารถที่จะจ่ายค่าเทอมที่นี่หรือว่ารับใบเสร็จค่าเทอมที่นี่นะครับ
ขอกู้ได้ปะขอกู้ได้ปะกู้เงินการเรียนได้ปะ
กู้เงินการเรียนได้ไหมถามว่ากู้เงินการเรียนได้ไหมครับตอบครับ
เอ้า นี่ครับลิฟต์โรงเรียนเราเป็นอีกสิ่งที่ผมภาคภูมิใจครับทั้งสวยงามแล้วก็ใช้งานได้หลายคนครับเสียดายนะครับมีแค่ครูที่ใช้ได้ครับเพราะเราไม่มีบัตรและเรื่องความปลอดภัยนะครับโรงเรียนเรามีทั้งกล้องวงจรปิดมีทั้งเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น
ใช่ สัญญาณเตือนภัย
สัญญาณเตือนภัยเตือนไฟไหม้และก็ยังมีถังดับเพลิงครับซึ่งติดอยู่ทุกชั้นเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตึกห้าชั้นสามครับซึ่งในส่วนของห้องนี้นะครับคือเราไม่สามารถเข้าได้แต่ว่าถ้าเรามีการประชุมระดับชั้นนะครับส่วนของม หนึ่งหรือว่าจะเป็นมไหนก็ตามครับก็ส่วนมากก็จะเป็นประชุมกันที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
และในส่วนของห้องนี้ครับจะเป็นห้องพักครูของคุณครูศิลปะนั่นเองครับผมนี่
ไอ้เดี๋ยวเราให้ดูผลงานก่อนผลงานของพี่ๆน้องๆของเราครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับยังไม่รวมกับผลงานของกีวิกีนะครับใน
มีผลงานของเราด้วยครับ
ไอ จี ครับไปติดตามได้ครับสวยๆมากมาย
ของ
มากลับร่างมาอันนี้ร่างกีวีแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ตึกห้า
ตึกห้าชั้นอะไรครับ
ตึกห้าชั้นสี่ดีครับเพราะนี่เป็นชั้นที่มีทั้งห้องคณิตศาสตร์นู่น
โอ้ เป็นห้องสูงของคณิตศาสตร์นะครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นห้องทัศนศิลป์หรือว่าห้องศิลปะนะครับซึ่งจะมีนักเรียนมาเรียนวาดรูปเรียนปั้นนู่นเรียนปั้นนี่เรียนระบายสีเรียนวาดนั่นอันนี้ก็เป็นห้องเรียนแยกย่อยต่างๆม หกทับสี่ม หกทับห้าห้องอะไรรวมถึงชั้นบนชั้นห้าด้วยนะครับแต่จะมีห้องซ่อนอยู่อย่าเรียกว่าซ่อนเลยเพราะว่ามันก็ใหญ่มาก
ครับผม ใช่แล้วมันก็เด่นมากเลยครับ
ใช่ครับแถมมีกล้องวงจรปิดด้วยและห้องห้องนั้นก็คือห้องจีนนั่นเองครับอ่าอันนี้โปรโมทระดับของตัวเองไว้ก่อนกันเพราะว่าผมก็เป็นเด็กศิลป์จีนนะครับก็เปิดได้บอกว่าไม่ได้
อืม เราดูแค่ภายในข้างนอกก่อนดีกว่า
ใช่ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องจีนปุ๊บสามล็อกสามห้องเนี่ยจะรวมเป็นห้องหนึ่งห้องใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ด้านหลังก็จะมีชั้นหนังสือแต่ว่าก็ให้เข้าไปดูไม่ได้แต่ว่าก็จะมีโต๊ะเรียนมีโปรเจคเตอร์มีอะไรพร้อมคอมพร้อมปึ๊บ
ใช่ มันจะ อืม
อ่าไม่ใช่คอมเรานะหมายถึงคอมครูอย่าถามนะว่านี้อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกกูลืม
คุณเรียนจีนมาไงครับคุณอ่านไม่ออกครับคำนี้
ตัวได้อ่านว่าอะไรไทยป่ะไทยป่ะ
ผมว่านะครับคำนี้นะครับคุณกี
มันเหมือนคำว่าไทยกัวเลยเพื่อน
แล้วคุณส่งมาให้กวนแล้วผมจะอ่านว่าอะไรดีครับ
เอาเป็นว่าจะพูดถึงสายต่างๆในโรงเรียนของเราวันนี้จะมาพูดรวมสุดท้ายเลยนะว่าจะมีอะไรกันแน่บ้างที่เราเริ่มตั้งแต่ตึกหนึ่งตึกสองตึกสามตึกสี่แล้วก็ตึกห้านี้โรงเรียนของเรานั้นมีอะไรบ้างครับเฟรม
มีโรงเรียนมีตึกมีอาคาร
ครับ
มีคุณครูมีนักเรียน
มีที่จอดรถมีร้านน้ำมีร้านข้าวเปล่ามานั่งคุยเหอะเหนื่อย
คุณต่อนะครับ ครับ
โรงเรียนเรานั้นมีถ้าเริ่มตั้งแต่โปรแกรมต่างๆเราจะมีโปรแกรม อี พี ไอ อี พี ไอ พี แล้วก็โปรแกรม จี พี ครับ แล้วก็ถามว่ามีสายอะไรบ้าง ถ้าเกิดหลังจากที่จบม สาม ขึ้นมาแล้ว แล้วถ้าเกิดเรียนต่อที่โพธิสารอีกรอบนะครับ โรงเรียนเราก็จะมีสายวิทย์คณิตศิลป์คำนวณ
นิติศาสตร์ครับ
แล้วก็ศิลป์ภาษาภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น น่าจะมีศิลป์ภาษาไทยด้วยเนาะ
มันก็น่าจะมีของในทางด้านของทุกวิชาอยู่แล้วครับผม
ก็ถ้าเกิดใครสนใจจะมาเนี่ยก็มาได้ตามที่อยู่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แต่แล้วก็ขอจบไปด้วยภาพตึกหกสวยๆงามๆที่กำลังสร้างอยู่
ครับผม
ตัดไป มึงตัดไปดูด้านหลังสิเพื่อน สนามสวยๆกับตึกที่เราภูมิใจอ๋อลืมบอกโรงอาหารใหม่เปิดที่ตึกห้าอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลย เวลามีแบบพวกสั่งข้าวเอ้ยสั่งข้าวหรือสั่งน้ำอะ
ได้ทั้งสองอย่างเลยครับแต่ส่วนมากจะสั่งน้ำดีกว่า
อืม อ่าครับ เพราะว่าข้างล่างก็จะมีอารมณ์ประมาณแบบเหมือนร้านชานม แต่ไม่รู้ว่าจะมีจริงเปล่า
มันจะอารมณ์เป็นแบบคาเฟ่ใช่
อ่าคาเฟ่เออประมาณนั้น
ซึ่งต้องบอกได้เลยว่ารุ่นเราเนี่ยเราไม่ทันจริงๆนะครับ
ตรง เราไม่ทันไว้
ใช่ถ้ามีโอกาสดีกว่าถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาที่นี่นะครับเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกว่า
โอเคโอเคโอเค มึงพูดเหมือนไม่ได้กลับเลยนะอ่าที่จอดรถโรงเรียนเรามันช่างดีเหลือเกิน ก็มีให้จอดแบบฟู่ๆอ่ะเวลามีกิจกรรมงานใหญ่ๆกีฬาสีแข่งอะไรสนามนี้ใช้ได้หมดครับเวลานักเรียนอยู่กันตรงนี้ก็จะโนเนียโนเนียโนเนียนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากแล้วก็อยู่บ้าน happy สวัสดีครับ